สวัสดีค่ะ
ลุงทำไมอาบน้ำ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กัน สองเข่ากับหนึ่ง
หนุ่ม
หนุ่มหรือหนึ่งอะไรดี
หนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มเขาไม่ยอมเท่าได้
เขาไม่ยอมเท่าเนาะ
แมน
อุ้ยย่าแล้วเราอะไรเราก็ไม่ยอมเท่าเหมือนกันนะเราก็ยังสวย
เขาไม่ยอมเท่าได้ใช่ไหม
วันนี้ไปไหนครับวันนี้
เราจะไปเอาบุญเรือบุญล่องออกกินหญ้า
โอ
ที่แห่งใหม่
้ ที่แห่งใหม่เดี๋ยวไปดูกันนะคะติดตามชมในคลิปอย่าห้ามพลาดนะ FC
จ้า
ห้ามพลาดห้ามพลาด
อิหยังนี่
โอ้ เอาแม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่มากินข้าวแล้ว โอ้โห โชว์รองเท้าไว้หน้าบ้านด้วย เอา
โอ้ยอันนี้
พอดีเดินพากันเดินผ่านมาก็ แมวก็ หิวข้าวแล้ว
ดูหิวข้าวแล้วมันอันนี้มัน
โอ้มันปีนจะไปเอาข้าวมันเอาไม่ได้เพราะมันไม่มีมือจับ โอ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย มากินทางนี้แล้วมากินทางนี้แล้ว
มาเร็ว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 
เร็ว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  เออรู้แล้วเดี๋ยวไป โอ้ย
เพราะว่าเราต้องเอาให้มันขึ้นมากินตรงนี้เดี๋ยวมันหมาเด้อ
เออหมามันจะกินหมดเนาะ เออเอา
ฮึบ
เออจับอย่างนี้เลยจับอย่างนี้เลย เออมากินข้างบนเดี๋ยวหมามันจะกินหมด
หมามันจะยากกิน
เออถ้าพวกเจ้ากินไม่หมดนะเออ
กินพากันกิน แล้วเอาไว้ตรงนี้หมามันมาหรือเราไปก็หมามา
เอา ไม่ต้องห่วงเด้อป้าดาเด้อไม่ต้องห่วงเด้อนี่
อันนั้นก็ห้องพ่ออันนั่น
เอา
อันนี้ ก็ห้องพ่ออันนี้
FC ระหว่างที่เราใส่อาหารแมววัวก็ร้อง
งัวก็ร้องบอกว่ามาแล้ว
เมื่อไรจะไปเอาข้าออกข้าหิว
เอาป้าไปกินที่
เอา
ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลลูกเอ้ย
เออไปกินที่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาล
แม่บุญรอดเอ้ยจะไปเจอหญ้าที่ เยอะ
เออ
เมื่อวานนี่ เชือกมันคล้องกันนี่นะ
อืม
โอ้ยเผื่อจะเอาออกได้แอร์เลยเป็นว่านี่มันออกแล้วอีกแล้วนี่
เออ โอ้มันเป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้วนี่
โอ้ยน้องพี่น้องเชือกมันติดเชือกมันติด
นี่แหละ เชือกมันติดกัน
หยุดหยุด
หยุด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 
เดี๋ยวพาไปกินที่ใหม่พาไปกินที่ใหม่ไป
เอาไปกินที่
ไปไปไปเดี๋ยวไปทางนู้นไปทางนู้น
มา
อย่าเพิ่งไปไหน อ้าวกลับหัวกลับหัว
มานี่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 บุญเหรอ
ไปไป เออเอา วันนี้เขาคงจะสงสัยเอ๊ะทำไมมาขวางทางเราทำไมเนี่ย เออไปที่ใหม่ไปที่ใหม่
อ้าวจะพาไปไหนไม่ได้มาปล่อยหน้าบ้านเหรอวันนี้
เออไม่ได้ปล่อยหน้าบ้านไปที่ใหม่เสือ
นี่ไง
อืม
คอกวัวหายไปหนึ่งอัน
เออ นะโอ้ช่วยกันดูแลนะ FC เนี่ยค่ะ เออเอากินไปทีนี้
ไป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 โอ้กินกินกินอ่ะกินหญ้ากินหญ้าแล้ว
เออเอากินไปกินไป โอ้โห มันก็หิวเหมือนเราหิวข้าวนี่แหละ เออ อ่ะไป
มาต้องมาแตง
เราก็จะผ่าน
เรื่องก็ต้องมาแตง
รถวิ่งเข้า
อ้าวบุญรอดทำไมไม่กินอ่ะบุญรอด เห็นแม่กินหญ้าไหมเนี่ย
มากินฮะไม่เอาไม่เอาเขาไม่ให้กิน
เอออันนั้นเอ้ยบุญรอดไอ้นั้นข้าว อ้าวกินกินกิน เนี่ยมันก็ชอบนั่น เออเอา
โอ้นี่ไงหญ้าอ่อนๆนี่
กินกิน
กินไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องรีบ
อืม
คลิปนี้อาจจะยาวประมาณสัก 80 นาที
เอากินกินกิน
อืม
เอ้ยขออภัยเตะขากล้องตัวเอง
อืม ไป
อันนี้ข้าวที่เราเกี่ยวเมื่อวานนะฮะ
เอา ทำไมหันมาทางนี้
เราเกี่ยวเมื่อวานแล้วพอเพลินว่าฝนตกลงมานะฮะก็มากองไว้
อืม
เป็นขอนไม้น้อยๆนะแล้วก็เอาผ้าใบมาคลุมนะฮะ
ไป โอ้ย วันนี้จะพาไปที่ใหม่
มีน้อยตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วจะอาบน้ำกับแม่แล้ว
มีน้อยตื่นแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จก็พามาจับปลาต่อนะ
โอ้โห
วันนี้เขาจะกลับเลยนะ
เขาจะกลับเลยได้วันนี้
เขาพูดใหม่แล้วนะเขาจะกลับกับแม่แล้วนะ
เออฮะ
อ้าว ไหนบอกว่าจะอยู่จับพร้อมป้าแอนวันอังคาร
เขาบอกว่าเขาจะกลับแล้วนะ
เหรอ
เขาเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้เปลี่ยนใจแล้ว
ใจแล้วเขาเห็นแม่เขาแล้วเมื่อเช้า
โอ้วัยรุ่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ
เออ
ตื่นมาแม่บอกว่าจะกลับกับแม่
อ้าวเห็นแม่กลับก็ต้องกลับไหม
อืม
เออ ยิ่งถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเขายิ่งแต่ไม่อยู่เลย
โอ้ดอกบวบเต็มเลยคุณผู้ชมบวบออกดอกเยอะมากเลย
เขาเปิดเทอมวันที่ 1
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อยเลยอร่อยเลยโอ้ย
นี่ไงก็จะมีแกงบวบ
เขาเปิดเทอมวัน
โอ้ยอร่อย
บวบ
จันทร์เขาต้องกลับไปโรงเรียน
บวบ นึ่งบวบ
เออมีน้อยต้องกลับไปโรงเรียน
โอ้นี่หญ้าสวยเนี่ย
เอ็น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 
อะไร อะไร
เอ็น
โอ้โห
เฮ้ย
เอ็น
อะไรโอ้เออเดี๋ยวหันมายาชิหันมา
โอ้ โห
ยาชิหันมาหันมา
ทำไมมันยาวอย่างเงี้ย
โอ
โอ้
เดี๋ยว้
ย
โ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 เกิดอะไรขึ้น
งงมากเกิดอะไรขึ้นทำไมบัวมันยาวจังอ่ะ
ห
ปาด
เอ้าแม่ดาเขาก็เดินมาดูบ่อยๆนะ
โอ้ย
เขาไม่เห็นนะนี่
เขาไม่ได้สังเกต
เขาไม่เห็น
ถ้าเขาเห็นเขาเอาไปแกงแล้ว
โอ้อันนี้
เหรอ เอาย่า
โอ้โหอัน
มันแก่ยัง
แก่แล้ว
นี้ นี่มันแกะมันยังบางอันนี้แกงได้อยู่
ถ้ามันแก่เอาไว้ทำพันธุ์ยะ
ใช่ตรงนี้มันทำพันธุ์ได้แล้ว
เออ
เออแต่นี้ยัง
เออเออ
อันนี้มันแกงได้อยู่
ได้อยู่ อ๋
โอ้ย
อันเนี้ย
ยาชิถึงก็
อ
ยามีอีกมีอีกเพื่อดู
ฮะ
นู่เพื่อมีอีก
อาญาเด็ดมาเลยย่าเด็ดมา
นี่เหรอ
เร็วเร็ว
เลยเดี๋ยวเสือถือเอง
เดี๋ยว
เออเร็วเร็วเด็ด
ไปเลยเนาะ
เราจะได้ไม่ต้อง
ไปเด็ดไอ้ที่อ่อนๆ
วนมาอีก
โอ้ได้ถ้วยหนึ่
โอ้
อ๋อ
งเลยเนี่ย เอ้ย โอ้ย่านี้ตาดีเนาะ
คุณผู้ชมดู มันใหญ่มันยาว
ลูกใหญ่ลูกยาว
ย่าแกตาดีเนาะ FC
เออทำไมย่าตาดีจัง
เอาวัวไปแล้ววัวหลุด
ว้าววิ่งวิ่ง
โอ้ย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 
ว้าวว้าว มันรู้มันรู้ว่าเถอะ
โอ้ย
มันรู้จุดตรงนี้มันมีหญ้าสวยมีผักบุ้งที่กิน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  FC เอ้ยโอ้ยมัวแต่เก็บบวบ
ตลกตลก
บัวบอกว่าไม่รอแล้วไปก่อนดีกว่า
มัวจะดูบวบ
เออใช่
เอ้าไอ้ที่ดินตรงนี้แปลกๆนะของใครอ่ะ
อ่ะของแม่หน่อยไง
อ๋อ
อ๋อไม่หน่อย
ป้าหน่อยป้าหน่อยนั่นแหละ
ไม่ได้เจอมาตั้งนานแล้ว
ป้าหน่อยเออป้าหน่อย
ยายหน่อยพากินพาเที่ยว
เออ ใช่แล้ว
เออ พากินพาเที่ยว
เอาแล้วตรงนี้ที่ดินใครทำไมมีไอ้เสามีอะไรมากองอยู่เนี่ย
อันนั้นของป้าอ้วนที่วางไว้
อ๋อ
ไม่วางบนที่ดินของป้าอ้วน <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้เอาผ้ามาปิดอีกเลยเนี่ย
เออเอามาถือแม่ฝนตกมันจะอันนั้นนะมันจะชื้น
เออ
โอ้โหมันขึ้นตรงนี้เสือ
เอาโอ้โห
อ้าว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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าเราจะเอาไปตรงนี้
เออ
ย่า ที่ตรงนี้ว่างๆเนี่ยทำไมเราไม่เอาหญ้าไอ้ ลูซี่มาปลูกอ่ะ
นี่เหรอเขาจะสร้างบ้าน
เออ เอาไว้ไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเป็นปีแล้วเนี่ย
เสือบอกว่าที่ตรงนี้ว่างๆเอาหญ้าลูซี่มาปลูก
เออเผื่ออาจจะขึ้นดีก็ได้
เหรอ
เออ
เหลืออยู่นะ
น่าสนใจนะย่าเนาะ
เหรอ
โอเคอนุมัติ โอ้นี่ไงเขากินผักบุ้งอย่างอร่อยเลย
ตามเจ้าของของมาก่อน
อ๋อเขาชอบกินผักบุ้ง
แมนบำรุงสายตาเหมือน
ใช่เขาชอบกินผักบุ้ง
อ๋อเขาบำรุงสายตา
เรานี่แหละ เขาดึงแบบกินหมดทั้งรากทั้งดอกทั้งทุกอย่างเลยนะ
อืม โอ้ยแสดงว่ามันชอบ
ชอบชอบชอบ
ที่แห่งใหม่ของเจ้า
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปจะพาไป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 
เร็วเดี๋ยวเสือจะพาไป
เดี๋ยวเสือพาไปที่มันแห่งใหม่ของเจ้า
ไปเสือนำหน้าเลย
อ่ะตกลงจะพาไปไหนไม่ได้มาผูกหน้าบ้านป้าอ้วนเหรอ
ไม่นู่นนู่น
ไม่เราจะพาไปแหล่งใหม่นู่นนู่น
จริงเหรอ
ใช่
ที่แห่งใหม่
ไปไหนมาเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวเขาเจอของอร่อยก่อนย่าชิเจอของอร่อย
มานี่มานี่
นะกินหญ้าอ่อนๆก่อนเอา
เออ
โอ้เหนื่อยมากเลยคลิปนี้เดินประมาณ8 กิโลนะฮะ ทั้งวิ่งทั้งเดิน
ไม่ ละลายไขมัน
ไม่ละลายไขมันแอนลดไป
ประเด็
โลหนึ่งอันนี้ก็โลหนึ่งย่าก็
เออ
นคือเพิ่งกิน
โลหนึ่ง
เออ
มาไงเพิ่งกินข้าว
เพิ่งกินมาเมื่อกี้จุกเลย
เขาบอกว่ากินแล้วให้ออกกำลังกายเลยเผา
อ่า
เออ
ผลาญ
โอ้ดีดีดีเสือ
ดีดีมามามานี่มานี่
เอาไป
มานี่บุญรอดบุญรอดบุญรอด
ถ้าลุงได้ยินลุงจะ
บ่แม่นไปพูดมาพี่
เร็ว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 ไปทางนี้ไปทางนี้
ว่ายังไง ถ้าลุงได้ยินลุงจะว่า
ไปที่ใหม่เร็วเร็วไปที่ใหม่
เยอะ
บุญรอดเดินมา
ไทยบ้านกกอก
เร็ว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 ตามแม่ตามแม่มาเร็ว เออเสือคนเดินก่อนวัวเดินหลัง เสือดู
ไปลูกไป
ไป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 
อ๋อเขาเห็นแล้วก็เห็นแล้ว
โอ้ย โอ้โหที่แห่งใหม่ที่แห่งใหม่
โอ
โอ้้ว้าว
เนี่ย
my god
ว้าว
โอ้โหเดินหาเลยเดินหาเลยนุ่น
อาย่าผูกเลย
ไปแล้วมันรู้แล้วว่ามันจะไปสวนปาล์มอีกเลยนี่
โอ้
มันรู้เลย
พอแล้วย่าผูกเลย
โหดูมันกินดีมากเลยมันกินดีมากท่านผู้ชม
มันจะได้เดินมาทางนี้ด้วยไงตรงรั้วบ้านอ้วนตรงริมตรงนี้
โอ้โหดู
มันก็ได้กินได้ด้วย
โอ้หญ้าสวยมาก โอ้หญ้าแบบนี้มันก็กินเนาะ
เออเขาเรียกหญ้าอะไรนะหญ้าเพชรบอก
หญ้าเพกบ่ โอ
หญ้าเพชร้
ยดูมันกิน
คล้ายๆใบไผ่เลย
ต้องกินให้หมดนะอย่าไปกินทิ้งกินขว้างนะ เออ
มันคล้ายๆใบไผ่เลยเนาะ
เออ จะไปไหน
ไอ้นู่นก็อยากกินไอ้นี่ก็อยากกิน
โอ้โห ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วกินแถวนี้แหละเยอะเกินแล้ว
เยอะไปหมดเลย
พอแล้วที่แห่งใหม่
เลือกไม่ถูกไงตอนนี้
โอ้โห
คือนี้แหละ
มันเลือกไม่ถูกเลย
เอา เออ
อันนี้เราเพิ่งเก็บไปเมื่อวานเนาะ
อ่ะเราดูซิดูซิเขาจะกินฟางไหมดูเขาจะกินฟางไหม
เราได้ยินเสียง
เออดูเขาจะกินฟางไหม
ฟางก็อ่อนหญ้าก็อ่อนอ่ะกิน
เออ อ่ะดูที่จะกินไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเดินสำรวจเลยกินเลย
เออสำรวจก่อนมาสำรวจดูว่ามีอะไรบ้าง
โอ้ยมีการเดินสำรวจอีกดูท่านผู้ชม
ไอ้ลูกก็เดินตามแม่เต้ยเต้ยเต้ยทุกก้าว
เออก็เดินสำรวจเลยวันนี้
เออ เอา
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 เอาไปแล้วเอา
เอาสำรวจแล้วเอา เอา เอาเอาเออเอา เอา
ไปเราก็
เออ
ภารกิจต่อไปคือ
คือ
อะไร
อะไร
ไปลงคลิปก่อน
ยังไม่ได้ทำความก่อน
อ่ะ
อ้าว
สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่ ฮะ
เออวันนี้ส่งมอบกุญแจส่งมอบกุญแจ
วันที่หนึ่ง อย่าเพิ่งให้ค่อยมาทำความสะอาดก่อนวันสุดท้าย
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ยังไม่ต้องส่งมอบใช่ไหม
อ่ะ โอเคค่ะ
ยัง
โอเค
โอเคสำหรับคลิป
เดี๋ยวค่อยมาทำความ
วันจันทร์เนาะ
นี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
สะอาดก่อนแล้วค่อยมอบ
วันจันทร์แล้วกันเนาะ
แนน
เออวันจันทร์ค่อยส่งมอบกุญแจ
เออ เดือนขอ
พฤศจิกายนของ
งเสือพาไป
คู่หูเสือปุ๊นะฮะ
นี่ค่ะ
ปุ๊
ไปทุกคน
รับต่อจากนะ
ไป
สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ
ยาชิ